เฮ้ยทุกคนอย hey, okay, okay. okay. nope. yeah, ่าวิ talk, ่งนะอย่าแบบอย่าเลื่อนอ่ะเออท่านพี่เอ็นค่นโอเคป่ะห้ามตีนคีนะเอาน่นห้ามตีนเล่นอะไรห้ามอะไรฮะเล่นอไรบอโอเคก็เลื่อกบล็กลงอกลง chân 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 ยังจับพี่ต้นสิโหมุดอยู่ใต้โต๊ะเนอะดูท่าต้นเหมือนผู้ชายนี่มั้ยออกมาแวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชัดคาวมาหากันาเมอกอมเามากจะกมันเจ็บขาแล้วเงี้ยัมามาออกมาไม่ได้จะได้เข้าไปอยู่อย่างี้เข้าไม่ได้ ก um ่ิดตาก็มิดาอวบโอ้โหปิ่ตามาดมาดมีตางวยใครก็ได้ปิดตามน่นอะหูหูแหไอ้ทรงผมเสียแล้วั้ชัดเลยกับตงอยชัดเลยจับมังงงี่ยู่จับกบมังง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 เงงนงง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 นงงงงง เห็นไหมเอาได้ปิดจมูกพี่ทำไมล่ะพี่ไปพี่ดิพี่ก็เปิดไม่ได้หายใจดิยายเห็นไหมแทนไม่สับผมนอนหลับยังแพ้ผมไหมเห็นไหมไม่เห็นแล้วอามุนพี่อย่าอย่ารักใครปมทางตาบอดไปไหนไม่รอป่าเป็นหรือตาตายจะเป็นหรือตายอ่ะ มื่อกี้ลูกบอลเห็นอะวะต้องเท้าใครวะไปชดไปชดตรงตรงตรงไทยหลังไทยหลัง อนนเอาไงไดีตายเนี่ยปาตายปาตายพูดแล้ว<อ>เน่นตรงเลพี่ใครเนี่ยโอ๊ยตียด,ด้วยโอ้ยสูงอยู่ไม่ใช่ <laughs> คนเดียว <laughs> เอ้ยไม่ใช่ผู้หญิงใช่ไหม แข,แขนใหญ่แขนแขนใหญ่ไหมผู้หญิงเดีย๋ยวจับผมิีลปอยผมยาวประมาณนี้เนี้ยแน่นระมใครวะผู้หญิงกี่คน จอดปะจะเดนหรือไม่เอาเหนื้อแน่นแน่นประมาณ <c oughs> นี้พี่บุกแล้วก็หนุนเขาพี่แกจะหลบมุมขนาดนี้ก็มีแค่เพียงเหลือแน่นๆประมาณนี้